จากแม่เห็นลูกๆเต้นอย่างสนุกสนานแม่ก็เลยบอกลูกว่าแม่ขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับลูกแม่เข้าห้องน้ำอยู่แม่ก็ว่าโอ้ทำไมลูกเงียบจังวะเนี่ยแม่ออกมาจากห้องน้ำแค่นั้นแหละทุกคนเอ้ยเกือบหงายท้องทุกคนไม่ใช่ตกใจนะลื่นแป้งที่สองคนเธอเล่นเนี่ยป๋องนึงก็คือเทหมดขวดไปเลยเทเสร็จก็พากันไปกิ้งเกือกทั้งสองคนเขาน่ะก็ว่าอยู่ทำไมเงียบจะไม่ตีนะทุกคนเพราะว่าตีนี่ไม่ได้ผลเลยต้องเข้ามุมถึงจะได้ผลบอกว่ายิ่งตีก็ยิ่งดื้อทุกคนยิ่งตียิ่งแสบอ่ะให้เข้ามุมนี่คือเข็ดจริงๆนะ
ระหว่าง อ๋อ กระ แม่ อัน
อยู่นิ่งๆเลย
อ้าวกลายเป็นลูกปั้นแล้วเนี่ย
อ่ากลายเป็นรูปปั้นไปเลย
ผมกลายเป็นลูกปั้นแล้วเนี่ย
ใครเป็นคนเทแป้ง
จ้า แค่หนูเอง
ใครเป็น
เอาฉีดด้วย เอาฉีดด้วย
ใครเป็นคนเทแป้ง
อืม
ฮะ
ผมไม่รู้
อ้าว
ไม่รู้
ไม่รู้ได้ไงพวกเธออยู่ด้วยกันน่ะ
ผมผมไม่รู้จัก
ยืนเกาะอกดีๆนะ
ได้ทุกคนเอ้ยแต่ละมื้อแต่ละวันนี่ผ่านเหตุการณ์อะไรเย็นๆกินให้มันหายสบายใจก่อนทุกคนเอ้ยนึกขึ้นได้ว่าซื้อหัวมันเผามาจากแมคโครทุกคนโอ้ยดีแต่บ่เน่าที่หัวมันเผาหรือว่าคนไทยจะเรียกมันแก้วนะทุกคนเนาะแต่ว่าหัวใหญ่แท้ใหญ่ว่าจะสิกินเบิดอยู่มันเผาก็คือหวานแฮงทุกคนหวานหวานแช่ตู้เย็นนะป้าเย็นชื่นใจขนาดเลย
หัว หัว ถ้าหัวน้อยๆนะมันแซ่บก่อนได้มันหวานแล้วมันก็มันกรอบอีก
แต่ถ้าปล่อยให้มันเหี่ยวแห้งสิหวานได้หัวมันเผานี่นะเผาแล้วก็คิดฮอดตอนยังน้อยทุกคนเวลาหาหน่อไม้ไปขายนะคันแม่นบ่ได้ขายก็สิแลกหัวมันเผานี่ได้มากินนะวีรกรรมตอนยังน้อยนี่ทุกคนเอ้ยเราเบิดมือกับจบเบิ่งหัวมันเผาแต่จักใหญ่บ่ใหญ่ทุกคนเอ้ยซับไปซับมาจนเต็มจานหัวเดียวก็คือกินได้สามคนก็บ่เบิดบ้าผลึกถ้าอยู่บ้านเฮาบ่ค่อยกินดอกหัวใหญ่ไปจังได๋มากินหัวน้อยๆมันค่อยหวานค่อยกรอบดีได้กินหัวมันเผานี่หอมหอมมากินคำแรกนี่ป้าหวานชื่นใจขนาดเลยทุกคนเอ้ย
มัน นะ เดียวนะ ขนาด ไป